และในวันนี้เราจะมาจัดงบสุ่มทำเบ็ดตกปลา
โอ
แบบ
้
ฉบับไม่อั้นเนี่ย
ยอดจริงทุกคน
เฮ้ยเจ๊เปี้ยว โอ้ my god ฉกแม่งเลยไหม พี่ไม่จะเสร็จเนี่ยผมรีบนะพี่รู้เปล่า
อีกแป๊บหนึ่งครับ เกือบแล้วครับ
วัยรุ่นใจร้อนพี่เคยเห็นปะโอ้ยมันเร็วเร็วเร็วหน่อยพี่ โอ้ทุกคน
อุ้ย ขาดไหม
ขาดเลย สวัสดีครับผมบ่าวอามตอกสดนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งกับการจัดงบสุ่มทำเบ็ดตกปลานะครับแบบ
โอ้
ฉบับไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้น
จริงไหมอ่ะ
จริงดิก็ดูนี่กล่องปริศนานะครับทุกคนและในกล่องนี้นะครับมีเงินสดสูงสุดถึง 100,000 บาทเดี๋ยวเราจะให้เจ๊เปี้ยวหยิบขึ้นมานะครับ
ไปเดียวเด้อ
หยิบหยิบเร็วเฮ้ยอยากตกปลาแล้วเนี่ย คนดูเขารอนานแล้วเนี่ยเขาอยากเห็น
โอ้
เฮ้ย
จืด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 
วันนี้เราก็ต้องจัดงบในราคา
2,100
คิดว่าจะได้เบ็ดดีๆไหมวะเจ๊เปี้ยว
ยังไงก็ดี
รู้ได้ไง
เบ็ดอะดีไม่ดีอะไม่เกี่ยวหรอกต้องไปดูว่าเราอะตกได้ปลาไหม
อ๋อ เดี๋ยวหาว่าบอกอ่ะไม่โม้ไม่ถึง100,000หรอกมึงดูกล่องนี้ให้ดีนะน้องมึงดูให้ดีว่างบเท่าไหร่
อะไร ไหนอุ้ยขาดเปล่าโอ้
เนี่ย
ยอดจริงทุกคนดูสิ
ถ้าหยิบก้อนนี้ขึ้นมานะ FC น่าจะได้เบ็ดกันเต็มอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาร้านทำเบ็ดตกปลาเลยดีกว่าว่างบ 2,100 ของเจเปียวเนี่ยมันจะตกปลาได้หรือเปล่าและจะได้เบ็ดคันไหนยี่ห้ออะไร
อืม ใช่
รอกแบบไหนไปดูกัน
ใช่
Let's go
ว้าว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านตกปลาแล้วนะครับทุกคนผมจะให้เจเปียวถือกล้องแล้วผมจะทำการ survey เองนะครับทุกคนไปเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า
Fuck a eighth with a O's and me bye, bye, bye. Timberlake with the K, say bye, bye, bye. Got my hand on your bitch, yeah, she mine, mine, mine.
ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมอยากตกปลาพี่มีงบอยู่แค่ 2,100 สามารถจัดเบ็ดได้ไหม
ได้ครับสบายมากครับ
ชุดรอกหยดน้ำได้ไหมพี่
หยดน้ำนะครับได้ครับสบายมาก
ครับผม ประกอบให้ด้วยได้ไหมพี่
ได้ครับจัดไปครับ
โอเคครับผมมันต้องอย่างนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างบ 2,100 จะได้เบ็ดเป็นแบบไหนรอกแบบไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเดินดูร้านด้านในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับคือจากภาพรวมทุกคนแบบคันเบ็ดโคตรเยอะมีทุกยี่ห้อเลยใช่ไหมพี่
มีหมดครับขาดเยอะมาก
เยอะมากรอกก็ทุกเซน
จัดได้หมดครับรอกก็มีเพียบเลยมีทุกราคาครับ
ในร้านแพงสุดเท่าไหร่พี่รอกอะ
ก็ประมาณหมื่นต้นๆครับที่มีนะครับหมื่นต้นๆนะครับ ชิมาโน่
ชิมาโน่อ๋อ
ใช่ครับ
ร้านพี่อยู่ตรงข้ามกับซุกี้ตีน้อยทุกคนตรงจอหออ่ะ
ครับ
มาได้นะมาครั้งแรกเลยทุกคนไปดูที่ในร้านดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยเจ๊เปี้ยว โอ้ my god เขามีเหยียบเจ๊ไปโพด้วยเหรอวะ
แต่ว่าเขายังไม่วางจำหน่ายไม่ใช่หรอ
เออเขาบอกเขาก็จำหน่าย1 สิงหาแล้วไม่มาไงวะเนี่ย ของแท้ไหมวะ
เออ ของแท้เปล่า
เฮ้ยของแท้เฮ้ยไอช่อนที่ว่าแน่ยังโดนเหยื่อของแท้น้องเฮ้ยของจริงว่ะ ฉกแม่งเลยไหมคือตอนเนี้ยพี่เขาแม่งเผลอเว้ย
ว่าเหรอก็จับสิ
เอา
เขาตามไปมาทำไงแล้ว
งั้นก็อย่าบอกเขาดิ มันมีกล้อง
เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว
ช่างมันเถอะเราก็ไม่ต้องกลับมาไงก็รอบ
เออไปเอาใส่กระเป๋าเลยนี่แหละไป
ดูต้นทางไว้เลยนะ
เออ
แม่งโคตรเยอะมีครบทุกสีเลยทุกคน ทุกคนอย่าไปบอกเขานะครับเดี๋ยวผมแม่งเกมเว้ยผมไปแจก FC นะครับทุกคนใครอยากได้นะครับรอเลยผมจะไปแจกนะครับแต่อย่าไปบอกเจ้าของร้านนะเว้ย ไปดูเขาดิว่าเขาประกอบถึงไหนแล้ว พี่ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้สายได้รอบแล้วครับ เดี๋ยวหยิบคันให้นะครับ
อ๋อเฮ้ยอันนี้มันคันของอะไรเนี่ยกูซ่านะครับกูซ่าหูสวยนะ สวยนะทุกคนลื่นไหมวะ โอ้ my girls โอ้ baby คนลื่นอ่ะทุกคนใครอยากได้นะเดี๋ยวผมแจกอีกแล้วเหมือนเดิมครับแจก เหมือนเดิมนะครับผม
ตัวนี้คันนะครับ เอาเป็น weight กลางครับ ช่อนชะโด
ช่อนชะโด
ตัวนี้เป็น weight 10-20ครับ
คันของอะไรพี่
อันนี้ของแอร์เกียร์ครับผม
แอร์เกียร์อีกแล้วอุ้ยสวยนะเฮ้ยเข้าเลยเนี่ยพี่
ครับผม เข้าเลยครับ
ดำทอง
ใช่ครับดำทอง
เอ้ยดูได้อยู่นะ
ประกอบเลยนะครับผม
ประกอบเลยพี่
ประกอบเลยครับจัดไป
โอ้ยแม่งของจริงว่ะทุกคน
ลองเดินดูของได้เลยครับเผื่อเจอเหยื่อที่ถูกใจเนาะ
ได้พี่ ที่ผมเอาเหยื่อแม่งพูดเกินเกิดไว้ว่าลองหาดูเหยื่อก่อนนะอะไร ไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวทำทรงเดินดูอ้อมร้านดีกว่าทุกคนเผื่อแบบมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้เจ๊เปี้ยวเราลองอีกสักเหยื่อดีไหมวะเหยื่อใต้น้ำอ่ะเผื่อแม่งไม่ได้ปลาไงไหนแล้วว่าจะไปตกบ่อรับไม่ใช่เหรอเอาเหยื่อตัวไหนดีวะเอ้ยมึงเลือกดิมึงเลือกเหยื่อดิ
เหยื่ออะไรเล่า ยังไม่เคยตกปลาเลย
โอ้ก็ลองดูสักเหยื่อสองเหยื่อก็ได้
อันนี้เหรอ
มันจะได้ไหมวะลองไปถามพี่เขาไงว่าพวกตกช่อนตกอะไรเงี้ยมันได้เปล่าพี่ครับไอเหยื่อตัวเนี้ยมันตกช่อนได้ไหมพี่ใต้น้ำ
ปลายางได้ครับ
เอาที่ว่าโอกาสกินมาสัก 70% เป็นแบบไหน
แนะนำเป็นหนอนยางไหมครับ ง่ายดี
หนอนยางเหรอ
ใช่ครับผม
โอเคเอาไปเอาหนอนยางกันดีกว่าแบบไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
ลอง ใช่ครับ
เออว่ะเอาสีอะไรเดียวทุกคนเนี่ยแม่งเลือกยากอีกแล้วจริงๆสีไหนสีส้ม
โอ้สีนี้ เออ นี่แหละ
โอ้โหเจ๊เปี้ยวทำไมได้ปลานะ
ยังไงก็ได้
โดนก่อนกลับบ้านเราจะลองเทสหมายข้างทางดูนะครับเผื่อแม่งได้วัดไซวัดอะไรเงี้ยทุกคนถ้าไม่ได้ผมปล่อยเจ๊เปี้ยวทิ้งไว้ร้านนี่แหละแล้วค่อยกลับมาเอาเว้ยมึงว่าเขาไม่รู้จริงๆเหรอวะ
ไม่รู้หรอกเขาก็ตั้งใจประกอบเป็ดอยู่เนี่ยเขาจะรู้ได้ไง
เอาดีๆนะเว้ย ไม่โดนจับแน่นะ
ไม่โดนหรอกโดนจับก็เบาโดนจับสิเบาเป็นคนจับหรอก
อ๋อเหรอ
เออ
ถือกล้องไว้ ผมไปละ
เอาไม่เกี่ยวอะไรกันมานี่ก่อนเดี๋ยวจะไปไหนอ่ะ
จะอยู่ทำบ้าเลยเรา พี่ไม่จะเสร็จเนี่ยผมรีบนะพี่รู้เปล่า
อีกแป๊บหนึ่งครับเกือบแล้วครับ
มันชักช้าอย่างนี้วะทุกคน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใจเย็น
วัยรุ่นใจร้อนพี่เคยเห็นว่า รู้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่
เกิดอะไร
โอ้ยมันเร็วเร็วเร็วหน่อยพี่ อย่าให้ผมโมโห เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขาจะมัดเบ็ดไม่เสร็จนะครับทุกคน แต่ผมจะให้เหยื่อพี่เขาไปก็แล้วกันนะครับ แต่อย่าไปบอกเขานะเว้ยโอเคพี่ผมให้เหยื่อไว้3ตัวนะไว้แจก FC นะครับ
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับโอ้เหยื่อแจ็คแป๊บโฮ
โอเค ใช่ครับของแท้ครับพี่
โอ้สุดยอดสุดยอดขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นไงล่ะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ตัวนะครับว่า ที่ร้านเขาเนี่ยโดนผมเอาเหยื่อมาแล้วนะครับนี่ ที่ให้ไปแค่3ตัวไม่ใช่อะไรนะครับผมกลัว FC เขามาถามหาไงร้านพี่เขาก็อยู่ตรงข้ามซุกี้ตีน้อยจอหอนะครับตลาดลงทอนะทุกคนก็รีบๆมาเอาเหยื่อที่ร้านเขานะครับมีแค่3ตัวนะครับเหยื่อของแท้พี่แจ็คแป๊บโฮนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปตกปลากันเลยดีกว่าทุกคนคือพร้อมตกจัดอะไปเริ่มตกปลาเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากหมายข้างทางแถวในเมืองเลยมาดูกันซิว่าเหยื่อของแท้นะมันจะดีจริงหรือเปล่าวะไปดิรออะไรอะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามา test หมายข้างทางก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะกลับบ้านเหยื่อพี่แจ็คแป๊บโฮตัวนี้นะครับเหยื่อของแท้ มาลองกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้รู้ครับเดี๋ยววันนี้รู้เลยอ้าวมาครับทุกคน เฮ้ย <laughs> ว่าปลาช่อนจะแดกไหมวะ มาลองดูมาลองดู โอ้ action ดีอยู่นะทุกคนดูดิ แม่งเฮ้ยเปรี้ยวกูรู้แล้วทำไมปลาไม่กินวะ แม่งฟันเหลืองไม่แปรงฟันมึงดู เนี่ย ฟันเหลืองเตอะ ฟันเหลืองเตอะอีกรอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็เมื่อกี้นี้นะครับที่เราไปตีนะครับทุกคนก็ลื่นอยู่นะครับแต่ดูจาก action เมื่อกี้นี้ก็ได้อยู่นะครับเพราะมันเป็นเหยื่อของแท้ไงมันต้องดีอยู่แล้วนะครับทุกคนผมว่ายังไงก็ได้ปลานะครับแต่ที่ตีเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าในคลองนั้นเนี่ยมันมีปลาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้ามีมันน่าจะงับแล้วจากที่ผมตีไป 2-3 ไม้นะครับทุกคนปลามันออกมาจากพุ่มไม้อยู่นะทุกคนแต่มันต้องใช้เวลานานกว่านี้นะผมก็มือใหม่ด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าปลาแถวนี้นะมันชอบ action แบบไหนเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ตี test ดูพอได้แบบโชว์ฟันเหลืองปลานะทุกคน เหยื่อพี่เกเนี่ยแม่งทีเด็ดคือแบบยังไงอะฟันเหลืองด้านบนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบ่อธรรมชาติที่ผมจะไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนบอกได้เลยว่าบ่อที่นี่เนี่ย โคตรตึงไปเจอกันที่นู่นเลย let's go ตอนนี้เราก็ถึงบ่อลับแล้วนะครับทุกคน
นี่ไง
ผมจะตีบ่อนี้นะครับทุกคนผมบอกได้เลยว่ายังไงก็ได้แน่นอนนะครับ นะครับผมเบี่ยงเบ็ดนะครับ step แรก โอ้ระยะบ่ออย่างดีเลยทุกคนแบบโคตรได้ดูดิ แบบไม่ต้องตีปลาก็น่าจะกินนะทุกคน เป็นไง ตีโชว์ฟันเหลืองปลาซิวไปทีนึงนะครับโอ้โหปลาซิวถึงกับตกใจนะครับเมื่อเจอเหยื่อของพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับผมพูดเป็นเล่นนะครับนู่นหมายรับอยู่ตรงนู้นนะครับไปทุกคนตามมาตามมา แล้วอีกอย่างนะครับทุกคนวันนี้ลมเป็นใจมากนะครับระยะการตีเราก็น่าจะโอเคอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้เจ๊เปี้ยวยืนรอตรงนี้แหละผมจะเข้าไปตีเองนะครับ โอ้ยเบี่ยงแรงน่าจะกอเร็วไปนะครับทุกคนเดี๋ยวลองแบบระยะสั้นๆ ไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะเพราะว่าหนองเนี้ยน่าจะเป็นหนองควายนอนนะครับหนองวัวหนองควายนอนนะ น่าจะโดนคนแถวนี้เอาไปแดกหมดแล้วมั้งปลาช่อนอะไรไม่น่าจะมีหรอก
เขาตีบ่อยหรือเปล่า
เออว่ะ เนาะที่นี่เขาได้ข่าวว่าเซียนมันเยอะด้วยอ่ะเซียนแบบเซียนออกหมายตกปลาเยอะมากนะครับเพื่อนๆไปที่อื่นกันต่อเลยดีกว่าครับ let's go baby ทุกคนครับผมมีความจริงจะมาบอกกับทุกคนเว้ยผมไม่ได้ขโมยเหยื่อที่ร้านเขานะครับทุกคนอย่าไปเข้าใจผิดนะครับผมเนี่ยได้จัดเหยื่อพี่แจ็คแป๊บโฮมาทั้งหมด50ตัวนะครับนี่คือหลักฐานนะครับ จากร้านเขาเลยนะครับนี่ บอยเทพนะครับผมก็ได้สปอนเซอร์ร้านเข้าไป3ตัวนะครับที่ทุกคนเห็นในคลิปเลยก็น้องๆคนไหนที่อยู่ละแวกนั้นนะครับก็ไปเอาเหยื่อที่ร้านพี่เขาได้นะครับผมบอกเขาไว้แล้วนะครับว่าถ้ามี FC มาจากผมนะไปขอเหยื่อก็ให้เขาไปเลยนะครับแค่กบยางพี่แจ็ค3ตัวเท่านั้นนะครับใครไปก่อนได้ก่อนนะครับผมแล้วเหยื่อที่เหลือเนี่ยผมก็จะแจก FC เหมือนกันนะครับนี่เป็นเหยื่อของแท้พี่แจ็คแป๊บโฮนะครับมีทุกสีนะครับทุกคนบอกแค่นั้นแหละ50ตัวนะครับดูเลยโคตรเยอะ50ตัวนะครับน้องๆคนไหนอยากได้นะครับก็คอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้เพราะว่าอะไรรอบนี้ผมแจกทั้งหมดเลยแล้วผมออกค่าส่งให้ด้วยนะครับแค่นั้นแหละคนละตัวเท่านั้นนะครับก็กดติดตามบ่าวอามด้วยเดี๋ยวผมไปออกหมายต่อเลยดีกว่านะครับ
งานเนี้ยปลาโดนแน่
โดนอะไรวะ
โดนเหยื่อแจ็คแป๊บโฮเข้าไปสิ
เอ้านึกว่าโดนตอก
ปลาตัวไหนที่ติดได้แล้วจะให้เบาอัพต่อให้หมดเลย
เอ้ยตอก และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หมายลับที่ผมเนี่ยเพิ่งหาเจอสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคนนี่ ดูนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหมายนี้เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันอยู่ติดบ้านร้างครับทุกคนเป็นบ้านร้างที่ผมเคยมา2คลิปที่แล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าม
อะไรวะ
ป้ายอะไรอะ
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรวะทุกคนห้ามจับปลาในบ่อเฮ้ยผมก็ไม่ได้มาจับปลานี่ครับผมมาตกปลาทำไมหรอผมมาตกปลาผมไม่ได้มาจับปลาครับโอเคเปล่า โอ้ยเจ๊หมิว
ผมมาตกปลาเหรอคิดว่าจะได้ไหม
ได้
เหม็นปากว่ะ
มีปลาทุกคนมีปลานะจริงบ่อนี้มีปลานะโอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ลองทำการเหวี่ยงตรงนี้หลายรอบแล้วนะครับแต่คือ ผมพูดจริงนะเว้ยระยะการเหวี่ยงมันไม่น่าจะได้นะเพราะคือคันมันยาวทุกคนผมก็ไม่มีประสบการณ์เยอะขนาดนั้นเนาะว่ามันต้องเหวี่ยงแบบไหนอะไรยังไงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนแค่มา test เหยื่อพี่แจ็คแป๊บโค FC เฉยๆแล้วก็มาแจกแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าหมายโคตรสวยทุกคนผมบอกจริงเลย แต่วันนี้ไม่ได้มาพร้อมลุยนะเพราะว่าเจ๊เปรี้ยวมาด้วยเนาะแต่งตัวมาแบบไม่เหมาะกับการตกปลามาตีบอย
มันเกี่ยวอะไรกันก็เจ๊เปรี้ยวมา เจ๊เปรี้ยวมานี่แหละจะได้ปลาทุกคน เอา
ฟู
อู้บามตกเป็นไหมเนี่ย
ผมเบี่ยงแบบนี้ไม่เป็นทุกคนเบี่ยงแบบตรงๆอ่ะมันชอบฟูนะครับแต่มันต้องจำเป็นต้องเบี่ยงตรงๆจริงๆเว้ย
ไป อะไรเนี่ยเบาอาม
อะไรวะ เฮ้ย
เจ๊เปรี้ยวว่าเบาอามมาตกไม่เป็นมากกว่า ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยค่ะทุกคนดูจากวันนี้ก็รู้แล้วค่ะทุกคน
บ่นอะไรวะ
ชอบมากเลยอะ ยังไงก็ไม่ได้ปลาหรอกเชื่อเถอะซื้อกินเอาดีกว่า
เจ๊เปียบอกว่า location ตรงนี้ให้ผมมาโยนนะทุกคนมาลองดูซิว่ามันจะได้ปลาไหม มันอยากทางไหนดีวะ ทางนู้นแล้วกัน โอ้ระยะโคตรได้เลย ไม่มีลูกคอกปลาพุงปลาผุดอะไรเลยนะทุกคน
ตีไปเรื่อยๆดีเบาอามยังไงมันก็ได้อะวันเนี้ย
เนี่ยโอ้ดูดิแม่งฟูจัดเลย
อยากจะหัวเราะนะทุกคนแต่มันอยู่หน้ากล้องเก็บอาการอยู่นะคะ ดูสีหน้านี่ หัวร้อนแล้วหนึ่งครับ
เรียบร้อยครับ ตีเทสตั้งเบสเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะไปโผล่ฉันไปแล้วจ้ะ โอเคทุกคนกลับบ้านสิครับจะรออะไรเดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่ครับตอนนี้เรากลับมาที่หมายเก่าแล้วนะครับเพื่อนๆเราไปประกอบเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมเนี่ยจะมัดแน่นดีหรือเปล่านะแล้วไม่รู้ว่าผมจะใส่เหยื่อถูกหรือเปล่านะทุกคนเหยื่อใต้น้ำนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test หมายแรกกันเลยนะครับทุกคนสักครั้งก็พออะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยตกปลาได้เลยสักครั้งหมายแรกครับผม อีกแล
โอ้โห้
วอีกแล้วอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มันติดอะไรวะ เนี่ย
อะไรวะเนี่ยทำไม
เฮ้ยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นวะ ก็มันก็ลื่นอยู่นะเนี่ย โอเคน่าจะได้ระดับแล้วทุกคนไอ้เหยื่อตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับไม่ต้องกอเร็วนะครับกอเฮ้ยฟองมาแล้วเจ๊เปี้ยว ฟองปลาดุกเปล่าวะ
เอาดิ
น่ะปลาผุดเลยจุดเดียว อุ้ยตามมามีตัวตามมามีตัวตามมา
เอาเร็วๆโยนเถอะ เก็บโยนไปเลย ฟึบโอ้โห คอยดูไหมเราจะได้ไหมคะทุกคน
เฮ้ย
อาม ทุกคน ได้หรือเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ไหม โอ้โห
โอ้ไม่ปล่อยเมื่อกี้อมไปทั้ง
แล้วทำไมไม่ให้มันคาบก่อนค่อยดึงมา
ถึงดึงมาก็ไม่ขึ้นนะเว้ย
โอ้
เฮ้ยมันติดอะไรตรงนั้นน่ะเดี๋ยวผมมาเมียใหม่ๆนะทุกคน เฮ้ย โอ
อุ้ย
้ ทุกคน
ขาดไหม
ขาดเลย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
แสดงว่าได้ปลาจริงๆทุกคน แต่มันขาดอะ
โอ้โห
โอ้โหรอบที่สองแล้วนะบอกอาม
เฮ้ยปลาที่นี่แม่งดุจังวะไม่กินเหยื่อทั้งหมดไม่ได้นะ
สองตัวแล้วนะคะทุกคนวันนี้สองตัวแล้วที่ไหมอ่ะ
มา รอบนี้เราจะใช้กบยางพี่แจ็คแป๊บโฮหัวเหลืองนะครับทุกคนหัวส้มแม่งปลาไปแดกแล้วนะครับแม่งขาดจะรั่วเลยนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผมนี่ไปเอาไปตกเลยดีกว่า คุณแล้วเดี๋ยวลองปาดบนกลางบ่อดูนะทุกคนไม้นี้
ลงไปเลยลูก ชุบ
โอเค เขาท่าละ มดนะครับทุกคนมดเต็มเลย เฮ้ยตะเลย ไปหมายสุดท้ายกันดีกว่าทุกคนน่าจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะ1 ทุ่มแล้ว นะครับทุกคนไปหมายลับสุดท้ายถ้าไม่ได้บ่อนี้ผมเลิกตกปลาละ
ไปจ้า เฮ้ย เกือบตกคลองเลยเมื่อกี้
ตอนนี้เราก็มาถึงหมายลับที่สุดท้ายแล้วนะครับซึ่งบ่อนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคนแถวนี้ไม่กล้าแม้แต่จะมาหว่านแหหรือตกปลาเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของบ่อโหดมาก นะครับไม่ใช่คนนู้นนะไม่ใช่คนที่อยู่ตรงนู้นนะไม่ใช่นะครับทุกคนนี่ด้านนี้เลยไป ผมเข้าไปกันเลยนะครับ โหทางเข้าบ่อแม่งโคตรสุดน่ะ จริงนี่ถามจริง
จะไปเหรอวะ
งูกัดไหมเนี่ยแต่เขาว่าบ่อที่เนี่ยปลาอย่างแน่นเลยนะจากสีน้ำดำปี้เลยว่ะทุกคนไปเข้าไปดีกว่า โอ้โห เงียบปิดเลย จะไม้แล้วกัน
เป็นไงบ้างมาม
เรียบฟิตเลย ขุดอยู่นะจะเป็นพวก ไม่ใช่ปลาช่อนอะเป็นพวกปลาหมอปลาขาวอุ้ยแตนเฮียแตน เฮ้ย โอ้โหแล้วผมไปเขย่าหลังโคตรนาน หลังนี่น้อยขนาดนี้นะของมือเนี่ย โอเคทุกคน ไปกลับบ้านดีกว่าวะอันนี้ก็คือเหยื่อของพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับทุกคนนี่ที่เหลืออยู่ณตอนนี้นะครับเหยื่อของแทร่นะครับผมตกปลาตกง่ายตกไม่ได้ก็ไปตลาดไอช่อนที่ว่าแน่ยังโดนเหยื่อของแท้น้องถ้าตีแล้วติดก็บิดมาซื้อแคปชั่นแต่ละอย่างโคตรปั่นนะครับทุกคนถ้าใครอยากได้เหยื่อพี่แจ็คแป๊บโฮนะครับก็คอมเมนต์มานะครับว่าอยากได้เพราะว่าอะไรแล้วก็เหตุผลนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่วางขายนะครับณวันที่ผมถ่ายคลิปนะแต่ถ้าคลิปนี้ลงหลังวันที่1ก็คือปล่อยขายแล้วมีแค่ 140,000 ตัวที่ปล่อยออกมานะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะมีทั้งหมด50ตัวนะครับให้ร้านที่อยู่ตรงจอหอไปแล้ว3ตัวนะครับแล้วก็ตีปลาช่อนที่บ่อรับขาด1ตัวแล้วก็อยู่ที่คันไปอีก1ตัวนะครับรวมทั้งหมดที่ผมเอาไปใช้งานนะครับมีอยู่5ตัวและตอนนี้เหลือทั้งหมด45ตัวนะครับใครที่เป็น45คนที่โชคดีนะครับก็รอนะครับทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะประกาศที่ YouTube ชุมชนนะครับก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะไปกดใจให้ถ้าใครได้นะครับทุกคนแล้วผู้โชคดีอาจจะได้คันเบ็ดของผมไปด้วยนะครับเบ็ดที่ตกในวันนี้นะครับผมซึ่งจัดมาในงบ 1,710 บาทจะไปหาแจ็คกี้นะแจ็คพาเจ๊งเร็วๆนี้ทุกคนกดติดตามไว้รอเลยผมจะไปให้เขาสอนตกปลานะครับว่าวิธีการตกปลาที่ถูกต้องและหลักการที่แท้จริงของมันเนี่ยคืออะไรผมเนี่ยสังเกตเข้ามาหลายคลิปแล้วเขาได้ตกเซียนจริงนะครับทุกคนผมนี่ชอบเลยดูจบทุกคลิปเดี๋ยวเจอกันนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งรอเลยแล้วเจอกัน EP หน้า